นำมาสอนพวกเราด้วยความเมตตากันก็แล้วแต่นะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะจะสร้างเปรตสร้างผีไว้กราบไหว้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่ถ้าจิตสุดท้ายล่ะ เข้าใจอย่างตอนนี้ถ้าจิตสุดท้ายเมื่อพวกเธอตายล่ะ พวกเธอไปยึดยักษ์เป็นอารมณ์ล่ะใจไม่เป็นยักษ์เป็นเปรตเป็นผีเหรอ ไปยึดพญานาคเป็นอารมณ์ในบั้นปลายสุดท้ายล่ะพวกเธอตายก็ไปเป็นพญานาคทันที นั่นไปยึดหมาครั้งสุดท้ายเวลาตายพวกเธอก็เป็นหมาทันทีนี่คือความจากความจริงเป็นอย่างนี้จะมีใครละมาสอนพวกเธอล่ะอาจารย์ว่านี่ให้ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะพวกเธอไม่ได้ยึดนี่ ใครล่ะหนึ่งในล้านหนึ่งในล้านจะยึดพุทธังธรรมังสังฆังสรณังคัจฉามิเป็นครูเป็นบาอยู่ตลอดไว้ในหัวใจในหัวใจอ้าวลองพิจารณาดูนอกนั้นเป็นโมฆะ บุรุษโมฆะสตรี นั่นส่วนมากจะเอาภายนอกเป็นอารมณ์นั่นเอาปู่เจ้าปู่ตาบ้างเอาศาลเจ้าบ้างเป็นอารมณ์อ้าวเอาพญาครุฑพญานาคบ้างเป็นอารมณ์อ้าวเอายักษ์เอาเปรตเอาผีเอามารบ้างเป็นอารมณ์เอาเจ้าพ่อเอาเจ้าแม่เอาเต่าเอาแล้วเป็นอารมณ์ดูที่อ้าวมาพิจารณานะนี่พ่อผู้ที่ฟังนะตามความเป็นจริงนะเราไม่มาจับจ้วงใครนะเนี่ยเราพูดให้ฟังตามธรรมตามวินัย หมูจะว่าเรานี่จริงเกินไป เราก็ไม่ไปค้าน เพราะเราบวชมานี่เราต้องการบุญล้วนๆเราบวชมานี่เราไม่ต้องการบาปอกุศลเข้ามาอยู่ในหัวจิตหัวใจเลย เพราะหลวงปู่หลวงตารูปนี้บวชมาเพื่อละ บาปบำเพ็ญบุญ แต่หมู่คณะครูบาอาจารย์